สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงรถอเนกประสงค์ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหลายประเทศในแถบเอเชีย รวมถึงประเทศไทยด้วยนั่นก็คือ Toyota Rush รถ SUV เจ็ด ที่นั่งที่ตอบโจทย์ครอบครัวได้ครบทุกมิติ ทั้งเรื่องดีไซน์การใช้งานความสะดวกสบายและสมรรถนะการขับขี่ถ้าคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่ขับได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง Toyota Rush ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Rush มาพร้อมความแข็งแกร่งและโฉบเฉี่ยวในสไตล์ SUV ที่เน้นความสปอร์ตและความทันสมัย ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เพิ่มความปลอดภัยและความหรูหราไปในตัว กระจังหน้าดีไซน์ทรงสปอร์ตที่ผสานกับกันชนหน้าอย่างลงตัว เสริมด้วยเส้นสายด้านข้างที่เน้นความแข็งแรงทำให้ตัวรถดูมีมิติและทรงพลังขึ้นนอกจากนี้ยังมีล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับภาพลักษณ์โดยรวม ด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายเลดที่ดีไซน์เชื่อมต่อกันอย่างสวยงามทำให้รถดูทันสมัยมากขึ้น ภายในห้องโดยสาร Toyota Rush ให้บรรยากาศกว้างขวางและสะดวกสบาย รองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่งแบบ สาม แถวเบาะนั่งถูกออกแบบมาเพื่อความสบายในการเดินทางไกลเบาะแถวสองสามารถปรับเลื่อนและพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ส่วนเบาะแถวสามเหมาะสำหรับเด็กหรือผู้โดยสารที่เดินทางในระยะสั้น แต่ถ้าพับเก็บลงไปจะทำให้ห้องเก็บของด้านหลังมีพื้นที่มากขึ้นอย่างชัดเจน วัสดุภายในห้องโดยสารแม้จะไม่ได้หรูหราเท่ารถระดับพรีเมียม แต่ก็ดูดีและคุ้มค่ากับราคาคอนโซลหน้าดีไซน์เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริงมาพร้อมหน้าจอสัมผัสระบบ Infotainment ขนาด เจ็ด นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพง แปด จุดที่ให้เสียงชัดเจนทั่วห้องโดยสาร เพิ่มความเพลิดเพลินในทุกการเดินทาง ระบบปรับอากาศแยกสำหรับผู้โดยสารด้านหลังทำให้ทุกคนในรถรู้สึกเย็นสบายเท่ากัน เรื่องสมรรถนะ Toyota Rush ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ ดี โอ เอช ซี Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบหก นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดที่แม้จะไม่หวือหวาเหมือนเกียร์ ซี วี ที หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แต่ก็เพียงพอสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวันทั้งในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นและบนถนนนอกเมืองที่ต้องการความมั่นใจเครื่องยนต์ถูกปรับจูนมาให้เน้นความประหยัดน้ำมัน โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีสำหรับรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่ง ด้านการขับขี่ Toyota Rush ถูกออกแบบให้เป็นรถ SUV ที่มีโครงสร้างบนแชสซีแบบเดียวกับรถกระบะ ทำให้ทนทานและพร้อมลุยถนนที่ขรุขระได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut และด้านหลังเป็นแบบ ห้า ลิงก์ Rigid เอ เอ็กซ์ แอล ที่ช่วยรองรับแรงสั่นสะเทือนทำให้ผู้โดยสารยังคงรู้สึกนุ่มนวลพอสมควร ถึงแม้ว่าอาจจะมีความแข็งกว่ารถ เอ็ม พี วี บางรุ่นแต่ก็ตอบแทนด้วยความแข็งแรงและทนทาน ด้านความปลอดภัย Toyota Rush มาพร้อมกับระบบมาตรฐานครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคัน หก จุดถือว่าให้ความมั่นใจในการเดินทางทั้งครอบครัวได้อย่างดี ถ้าพูดถึงราคา Toyota Rush ในตลาดประเทศไทยราคาจะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดเจ็ด แสนบาทไปจนถึงเกือบ เก้า แสนบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน เช่น Mitsubishi Xpander Cross หรือ Honda บี อาร์ วี Toyota Rush จะมีจุดแข็งในเรื่องความทนทานสมรรถนะที่ไว้ใจได้ และการบริการหลังการขายที่เป็นจุดเด่นของ Toyota อยู่แล้ว สรุปแล้ว Toyota Rush เป็นรถ SUV เจ็ด ที่นั่งที่เหมาะกับครอบครัวที่ต้องการความคุ้มค่า ความแข็งแรงและความเชื่อถือได้จากแบรนด์ Toyota ดีไซน์ภายนอกสปอร์ตทันสมัยภายในกว้างขวางและยืดหยุ่นต่อการใช้งาน สมรรถนะเน้นความทนทานและความประหยัดน้ำมัน พร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนในระดับราคาที่จับต้องได้ ใครที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์เพื่อครอบครัวที่รองรับได้ทั้งการเดินทางในเมืองและนอกเมือง Toyota Rush คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ